คุณมาวัดกับผมไหมว่าใครใหญ่กว่ากันเอาหน่อยไหม ให้ตัดสินไปเลยส่วนทีมเขาเห็นเขาเขาเห็นกันหมดแต่ว่าส่วน
I'm not the bad guy here.
ส่วนส่วนของผมเนี่ยเขายังไม่เห็นกันผมก็ใหญ่ใช่ไหมกันนะ
Just trying to help.
เฮ้ยหมายถึงอะไรเหรอ
ใจผมใหญ่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อใจ อุ้ยเขามีให้ติ๊บมาตั้งห้าร้อยห้าสิบห้าบาทประเดิมเลยนี่ขอเสียงตบมือให้กับคุณธนากรด้วยนะคะโอ้
โอ้โหขอบคุณมากครับตอนแรกกูคิดว่าเขาขำนั่นน่ะ
ไม่ได้เขาให้ติ๊บนี่แหละ
เขาให้ทิปเหรอ
อ๋อ
พี่ต้องร้องเพลงนี้ให้เขาแล้วหนูว่า
ได้พี่ร้องได้พี่ร้องได้
โอ้ อ๋อใช่เพราะว่าวันนี้วันนี้เรามาเล่นวงเปิดวงซิล
เล่นเปิดวงเซล
แล้ววงซิลทุกทีถ้าเกิดศิลปินมาเขาจะขึ้นสี่ทุ่มครึ่งแต่วงซิลเราขึ้นตั้งแต่สี่ทุ่มเลยแสดงว่าวันนี้จัดยาวๆไปเลยแล้วกัน
เอาเหรอ แสดงว่าตอนนี้เขาอาจจะเมาแล้วก็ได้
มาอ๋อไม่แน่ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงแล้วกันนะคะตอนนี้เรามีเมนูที่แบบเพิ่งคลอดใหม่ด้วยนะ
กูว่ากันแหละ
อ่ะ
คะตอนนี้มีเป็นหอยหวานแล้วก็หอยแหงหอยแหง
หอย
หอยแครง
หอยหอยแครงใช่ไหมหอยแมงนั่นนะ
เออหอยแครง หอยแครงสามารถเลือกได้เลยว่าจะเผาหรือจะลวกนะคะสามารถสั่งได้ที่น้องพนักงานเลยแล้วกันนะคะหอยสดมากพี่ฟิวพี่ฟิวชอบกินหอยด้วย
อ่า หอยสด ผมผมชอบกินลวกแบบลวกไม่ต้องสุกมาก
อ๋อเหรอ
เออจริงแล้วถ้าสมมติว่ามันสดนะผมว่าถ้าลวกไม่สุกมากจะอร่อยที่สุดเลยอันนี้เป็นเมนูใหม่ใช่ไหมแพงไหมแพงไหม
อ๋อเหรอเมนูใหม่ ไม่ไม่แพงนี่นี่ร้อยหกสิบเก้าบาท
นี่ เอ้ยไม่แพงนะแล้วแบบเป็นเป็นเมนูที่กินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เหมาะสมที่สุดแล้ว
ไม่แพงไม่แพง พี่ก็บอกเขาไปว่าพี่เคยกินหอยแพงที่สุดเท่าไหร่
พี่เคยกินหอยแพงที่สุดไอเจเท่าไหร่ตอนนั้นเท่าไหร่นะรามอินทราเท่าไหร่นะ ไม่ใช่พันห้ามันไอ้ตรงนี้รามอินทราพันเก้า
โอ้ย เอาเรื่องจริงว่ะ
เรากินพันเก้าใช่เรากินพันเก้า
โถอุตส่าห์นานๆทีเอามือกีตาร์มาเล่นที่ร้านนี้พี่ทำมือกีตาร์หน่อยเสียเออ
เอาเซลเสียเลย ขอโทษขอโทษทีอย่าลืมฝากไว้ด้วยนะเมนูที่คลอดใหม่ด้วยนะกับรกแมวนะ
เออ ใช่แล้ว เฮ้ยหอยหวานหอยหวานหอยแครง
เมนูคลอดใหม่เหรอเอาไม่ใช่เหรอหอยหวานนะหอยแครง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่
หอยแมงภู่กำลังอกแม่หอยจุ๊บแจงหอยสังระวางเป็นแท่งให้นอนตะแคงเสียจนบัวชอบหอยอะไรเรามาเลือกเอาเองอย่ามัวนั่งเต็งถ้าหอยโมโหเห็นปากหอยอาแล้วก็ตาม
ไม่มี มึงเอาให้จบเลยใช่ไหมล่ะ
ดูนุ้ยเชิญยิ้มมาเยอะ
อ๋อโอเค ขอมา
เอาเพลงหล่อๆไว้ป่ะขออนุญาตเพลงหล่อๆเฮ้ยเอางี้เมื่อกี้เราได้มาห้าร้อยห้าสิบห้าบาทขอเล่นได้ไหมพี่บอลกับสิงห์พงศ์
เออ อาจจะไป ถูกต้อง
Don't even think about running away, sweetie.
ก็จะเพลงนะขอบคุณมาก ครับ No, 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 no.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ในวันที่เขาได้พบเจอกันครั้งหนึ่งบริษัทกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในทันทีที่ข้างใน ฉันเหมือนจะต่อบริการที่เธอมาบริการที่เธอไม่ไป แต่เป็นการที่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเธอไม่เคยเรื่องราว
Welcome to my playground.
จากหัวใจยัง
Ready for a joke now?
คง แอบหลงรักฉันเหมือนเดิมยังยอมจะต้องซ่อนไว้ไม่ไหว ไม่ได้เกมเธอมันงอผิดมันเรื่องที่ซ่อนในใจไม่ได้นึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้ชอบก็คิดถึงที่กันไหม
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
สบายดีไหมเธอไปทางไหนเธอไปยังไงมากับผัวใหม่หรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับใจนานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ครับฉันอยากเดินคิดคิดสักเท่าไรก็วันก็ไปได้ให้คำถามเก่าเอาความรักก็คิดถึงที่ละซึ้งถูกมาเผยใจเขา
ได้ปืนแล้ว
อยากจะเป็นยกมือขึ้นดูนาฬิกาไปบอกท้องฟ้าที่เธอสิ่งบนดาวที่ต้องไปแต่จริงๆเขานั้นบอกจริงๆคงนั้นอยากอยู่อยากกินคุยกับเธอไกลๆแต่เป็นครั้งนี้ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่เธอไม่เคยลืมลอยจากหัวใจยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนมันตอนที่ต้องซ่อนไว้ไม่ไหว ไม่ได้คิดเธอก็งอผิดตรงเรื่องที่ซ่อนในใจเข้าค่ายกันเหรอไม่ได้นึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สมก็คิดถึงที่กันไว้ สบายดีไหมเราไปที่ไหนเธอมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอนานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวไม่อยากอยากคิดคิดสักเท่าไรก็วันก็ไปได้แค่คำถามเก่าเอาความรักก็คิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา อ่าครับตอนนี้ใครมีนกหวีดบ้างผมขอไป
ทำไมอ่ะ
เป่ารวมพลหน่อยนะ สบายดีไหมจะไปที่ไหนแต่มายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอได้จริงๆแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวฉันอยากได้คิดที่สักเท่าไรก็วนกลับไปได้แต่คำถามเก่าคงรักคงคิดถึงที่รู้สึกจะเปิดเผยใจเขา สบายดีไหมจะไปที่ไหนแต่มายังไงมาใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอได้จริงๆแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวฉันอยากได้คิดที่สักเท่าไรก็วนกลับไปได้คำถามเก่าความรักความคิดถึงที่รู้สึกจะเปิดเผยใจเขา คีออนคีออนหน่อย ใครจะลุกขึ้นเต้นแบบออดิชั่นก็ได้นะฮะเพลงนี้
เต้นยังไงอ่ะ
ไอ้นี่เต้นเป็นไอ้นี่เต้นออดิชั่น No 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 You wanna see what you know I go
โอ้
เป็นไงครับคุ้มไหมครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
โอ้โต๊ะ
เอาไปจ่าย Spotify ดีกว่ามั้งวะหยอกหยอกหยอกขอบคุณมากครับ
ให้เราดีแล้วไงเอาจริงในวันนี้ที่ทุกคนมาดูนี่ไม่ได้มาดูซิลนะ
มาดูใคร
มาดูพวกเรานี่แหละใช่ไหมทุกคนทุกคนจองโต๊ะมาดูพวกเราด้วย
ว่าไป เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นี่ตอนนี้คนมองดูอยู่เนี่ยบนเวทีนี่กี่คนแล้วนับดูด้วยโอ้บาสสวาเก้นกันมาวันนี้
เออ อ๋อ อ๋อมาตัวแก
คนละบาท ไม่ได้แต่กูไล่กูลิตออกมึงเลยเอาเครื่องเป่าแทนนะ
เฮ้ยมันเอาคำเป็ดมานะเออ อ่ะอยากฟังเพลงอะไรยังไง แจกวาร์ปนะคะขึ้นไอเออขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ
Double kill.
ก็พูดไปเซ่
จะขอเพลงหรือว่าจะให้ทิปนักดนตรีหรือว่าจะแจกไอจีนะคะผ่าน
เสียดายเสียดาย
คิว อาร์โค้ดนะคะที่หน้าจอแล้วก็สแกนกันได้เลยแล้วกันร่วมสนุกกันได้นะคะ
กูเห็นแต่เดินเข้าร้านมาแล้วเมื่อกี้
ค่ำคืนนี้นะครับผม
เจ๋วเลย
แจ๋วเลยเหมือนกัน
เฮ้ย อย่าเคิมอย่าเคิม
อ๋อพี่อ๋อโอเคฝากด้วยแล้วกันนะคะอ๋อนี่ไงโอ้โห
ผมสั้นด้วย
พี่กรณ์โอ้โหห้าหกมาแล้วจ้า
ผมสั้นด้วยเปลี่ยนเอา
สวัสดีพี่กรณ์ด้วยอ่ะเดี๋ยวเพลงเศร้าๆนี้เดี๋ยวสักเพลงดีกว่านะคะอยากฟังอะไร
ผมสั้นๆ
ตื่นเลยอะ ใครชื่นชอบสามารถปรบมือกันได้ โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใครไม่ชอบบอกเลย
อยู่ตรงนั้นคนดีใช่ไหมอยู่กับใครก็จะไม่ใช่ฉันรักของเธอนั้นคงเป็นไปดังฝันรักที่ฉันไม่มีวันเป็นเจ้าของอยู่กับใจที่มัน
Triple kill.
แล้วเจ็บเพียงใดไม่มีเสียรำรอรักฉันเดินเท่าไรคงไม่พอเพราะที่เธอนั้นรอมีเพียงแต่เขา รู้จึงรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจแต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้
ของอยู่นี่
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาฉันลืมปิดแฟลชหรือเปล่าในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมาเท่าไรมาเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอขึ้นมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา
ไปที่คลังแสง
รักที่ไม่มีตัวตน ได้แต่ถามฉันมันผิดตรงไหนเธอจะรักกันไหมหรือสแกนที่ก้นหนูไหมคนนั้นสักนาทีบ้างไหมที่คิดถึงกันหรือฉันเป็นแค่ลมที่ผ่านผ่านไป รู้ฉันรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจแต่จะทำยังไงได้ก็ยังรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมาเท่าไรมาเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอขึ้นมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตา
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รักที่ไม่มีตัวตน
คงเหลือเกินนะตีน้อย
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้ไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ที่รักที่ฉันที่เขา ตกน้ำตา รักคนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตาเรื่องที่ไม่มีตัวตน
ได้ครับ
Quadra kill. Dominating.
เอามีขอเพลงมาด้วย
วันนี้จะครบสี่หมื่นไหมนะ
ขอตั้งเป้าไว้สี่หมื่นเหรอ
นี่ร้องให้ฟังเองได้ขอบคุณมากครับโอ้โหรอบที่แล้วห้าห้ารอบนี้หกหกหกโอ้โหเลขสวยมากเลย
เฮ้ย คุณพี่ธนากรโต๊ะไหนเนี่ยอยากจะไปนั่งด้วยเลยอ่ะ
พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยด้วยแล้วกันนะครับพี่เพราะว่าเสียกันแล้วตีไปเยอะแล้วนะครับ
เออ ไม่แต่เขาขอบอกไง เขารู้ว่าเดือนหน้าดรปูจะ live แล้ว ทำไมเขาดีใจขนาดนั้น
Unstoppable.
เอาไกลไงห้าตัว
เออตกใจ
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศ จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยโลหะคู่นั้นของเธอ ปฏิทินเธอนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เพื่อคอยนับนาที ของชีวิตฉันนั้นต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากจะตาและได้พบเธอ อยากเป็นคนที่หาดาวดาวของเธออีกหมื่นวันและไม่จบที่เธอสัก
Rampage.
ปลดล็อกคำสั่งแล้ว
ล้านลา อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ขอบคุณในความน่ารักนะ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอฉันให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายที่ที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกันไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญดูเราในสักวันจะเกิดมาด้วยถึงเธอสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตฉันมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตาดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันได้ที่จบที่เธอสิ่งต่าง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่กับฉันไปนา นๆนะเธอ สักวันหนึ่งเราจะไปดูดาวด้วยกัน สิ่งดาวที่เธอใฝ่ฝันไงดาวมายุรีเธออยากดูมานานคนละดาว ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอ
Killing spree.
อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและไม่จบที่เธอสิ่งต่าง
Hitless mission accepted.
อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ไปตรงนั้น
อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและไม่จบที่เธอสักครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ น้องคิงนั่นเองครับเพลงนี้
Wipeout.
อะไรตลกอยู่เรื่อย
ยิ่งไปก็ยิ่งเลิกจะปล่อยความรักใจของตัวเองให้อยู่ แต่คิดถึงที่สุด
I'm not a bad guy here.
ไม่รักใครที่ เกินไปแล้วคนบ้าอะไรอยากไปไกลกันอย่างนี้
Just trying to help.
เธอเข้ามาทุกที เพื่อนบ้าอะไรอยู่ไกลแล้วใจสั่นอย่างนี้คงจะไม่ได้ใช่ไหมได้โปรดอย่ามองหน้าขอเธอนั้นอย่ามาทักอย่าได้สนใจเธอนั้นไม่ได้รักให้ทำไง เรื่องมันมากมายและไปกันใหญ่ในใจของฉันได้โปรดเธอขอร้องถ้าเธอนั้นไม่ต้อง